สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ <laughs> สองเฒ่ากำลังมารอเอ่อกลับประเทศไทยนะคะ ตอนนี้กำลังนั่งรอเครื่องอยู่เอ่อสนามบินเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์นะคะ เอ่อประมาณช่วงบ่ายๆค่ะ แต่ก็ก็ก็ต้องรอนะคะบ่บ่อยากนั่งบ่อยากนอนโรงแรมนะคะ ก็เลยต้องรอค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวนั่งอยู่ภายในแล้วนะคะ รอ gate เปิดนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวสิพากลับกล้องเบิ่งข้างหลังนะคะ เบิ่งนั่งเบิ่งเครื่องบินค่ะ เบิ่งดีดีตรงนี้เป็นมุมที่เครื่องบินเอ่อจะขึ้นนะคะแม่เหมียวก็เลยมานั่งเบิ่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวกลับกล้องให้เบิ่งอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่เครื่องบินเพิ่นจะบินขึ้นนะคะ เมื่อกี้นี่หลายลำอยู่ค่ะ หลายลำอยู่แม่เหมียวยังบ่ว่างพอตอนนี้จะมีบ่เดี๋ยวเรามากลับกล้องเบิ่งกันข้างหลังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เครื่องบินลำที่แม่เหมียวจะกลับนะคะ มานั่งอยู่หน้านี่ล่ะค่ะ แต่ว่าเขาเจ้ายังบ่เปิดให้เอ่อเช็กตั๋วนะคะ นี่ กำลังขนของขนกระเป๋าขนพัสดุขึ้นเครื่องค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวให้เบิ่งบริเวณนะคะ ตอนนี้ gate ยังบ่เปิดนี่จะเงียบเหงานะคะ จะเงียบเหงาจักหน่อยเพราะว่าคนคนยังบ่ทันมาหลายจ้ะ ก็คือคือกันกับอัน อันสนามบินบ้านเราล่ะนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวพาย่างชมนะคะ รอช่วงจังหวะที่มีเครื่องบิน เพิ่น กำลังขึ้นบนฟ้านะคะแม่เหมียวจั่งจะกลับมาให้เบิ่งนะคะ ตรงนี้เป็นอันม้านั่งนะคะสำหรับมันเหมาะสำหรับการที่รอเครื่องเป็นเวลานานๆนะคะเขาเจ้าจะทำไว้ อ่าทำไว้ให้คนนอนเล่นนอนพักผ่อนนะคะ เพราะว่าถ้ารอเครื่องนานหลายถ้าบ่มีหม้องนั่งดีดีมันก็จะเมื่อยเกินไปเนาะค่ะเนาะ เครื่องบินกำลังเข้ามาจ้ะเบิ่งแม่เหมียวให้เบิ่งค่ะ ดูนะคะเครื่องบินกำลังเข้ามาค่ะเบิ่งซูมให้เบิ่งนะคะ ค่ะ ก็ เอ่อ มาแล้วก็จะวนไปเข้า gate ของไผของมันนะคะ เข้าช่องของไผของมันแต่ละลำละลำนะคะ นี่ค่ะ เป็นเครื่องบินอ่า ขับระยะไกลนะคะกำลังมาเข้าเทียบมั้งค่ะ เข้าเทียบแล้วจะขึ้นเลยบ่หรือว่าจั่งใดอะหามาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เอามาเบิ่งกัน ตั้งลำแล้วจะขึ้นเลยบ่เนาะค่ะเนาะ เครื่องบินกำลังขึ้นจ้า เมืองเมืองแม่เหมียวซูมให้เบิ่ง กำลังบินขึ้นฟ้าค่ะ เอาค่ะ แม่เหมียวพานั่งเบิ่งเครื่องบิน หลายลำแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอย่างไปนั่งกินกาแฟก่อนแล้วก็จั่งใดกะคลิปนี้กะขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็ส่งกำลังใจแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ